ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการแบ่งปันพระแท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยเช่นเดิมครับ เรามารับชมองค์แรกองค์แบ่งปันกัน สำหรับองค์แรกเลยครับวันนี้ ก็เป็นพระศิวลี พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วครับ เนื้อว่านยาครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านยาครับ พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยมอยู่ในซุ้มเรือนแก้วของพ่อกวย ซึ่งพิมพ์นี้ก็ได้เป็นพิมพ์เดียวกันกับพระศิวลีองค์จ้อยไม่มีย่ามที่บรรดาลูกศิษย์ท่านเล่นหากัน นิยมเล่นหากันครับ พิมพ์นี้ แต่มากดพิมพ์ในอยู่ในเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมซุ้มเรือนแก้วครับ อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว แต่เป็นพิมพ์ องค์จ้อยที่ไม่มีย่าม ที่ ลูกศิษย์ลูกหาเล่นกันเยอะๆแล้วครับ นิยมกันเล่นหากัน หาเป็นพิมพ์ที่หายากของท่านอีกพิมพ์หนึ่งครับ ยิ่งพิมพ์นี้พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วนี่ก็เป็นหายากมากครับ แทบจะไม่เจอแทบจะไม่ได้เห็นครับ ถ้าบางคนไม่เคยเจอเคยเห็นก็ ตีเก๊ตีอะไรไปแหละครับ นี่แหละครับ พระพ่อกวยท่านมีเยอะครับ มีมากมายหลายพิมพ์ ถ้าจะรวบรวมในหนังสือก็ สามเล่มก็ไม่หมดหรอกครับ ประวัติพระพ่อกวยที่สร้างพระของท่าน มีพิมพ์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็น อีกเยอะ มากมายหลายพิมพ์ บางคนไม่เคยเห็นก็ตีเจ๊ ไม่นิยมไม่เล่นหาก็ว่ากันไป แต่สำหรับพ่อกวยท่านก็นิยมอยู่แล้วครับ เพราะพระพ่อกวยนี่ ถือว่านิยมเล่นหากันทุกพิมพ์ทุกแบบที่ทันยุคท่านครับ แล้วเป็นพระแท้ครับ องค์นี้ก็มาพิเศษอีกครับ มาพิเศษอีกอีกด้านหลังก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ องค์นี้ ได้ปั๊มพระแม่ธรณี สวยๆครับ คมชัด มียันรอบข้างด้วยครับ ในองค์เดียวพุทธคุณหลายอย่างครับ มีทั้งพุทธคุณพระศิวลีพุทธคุณของพระแม่ธรณีบีบมวยผม พุทธคุณของพ่อกวยท่าน แถมเลขยันอักขระรอบ องค์พระแม่ธรณีด้วยครับ เป็นเนื้อว่านยาครับ เนื้อดำครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ ในองค์เดียว ได้หลายอย่างครับสำหรับองค์นี้ หายากมากครับ บางทีใคร ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปครอบครองถือว่าโชคดีที่สุดครับ เพราะในองค์เดียวคุ้มค่าครับ บูชาไปองค์เดียวคุ้มค่ามีสามสี่อย่างในองค์เดียวกัน ครบครันครับ แล้วก็เป็นพระศิวลีพิมพ์ที่ บรรดาลูกศิษย์เล่นหากันนิยมกันมากครับ พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับ สวยงามครับ เป็นพิมพ์ไม่มีย่ามพิมพ์นี้แต่ได้มากด อยู่ในพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม ในซุ้มเรือนแก้วครับ หายากมากครับผมก็แบ่งปันไปตามที่หายาก พิมพ์พระที่หายากของท่านแหละครับ ประวัติการสร้างพระทำพระของพ่อกวยนี่แหละครับ ถ้ารวบรวมในหนังสือผมก็ว่าสามเล่มก็ ลงไม่หมดแล้วครับ ท่านสร้างไว้เยอะมากมายหลายพิมพ์หลายเนื้อหลายยุคของท่าน ท่านก็สร้างมาทำมาทุกปีครับ ด้านหลังก็กดพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับเป็นลายพระถุงถี่ครับ น้อยคนที่จะมีครับ หาเจอยากครับส่วนมากก็อยู่กับลูกศิษย์รุ่นแรกๆสายตรงรุ่นแรกๆของท่านครับ ลูกศิษย์รุ่น คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนที่เก็บพระของท่านไว้มาตลอด สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ สี่พันเก้าร้อย ครับเป็นพิมพ์ที่หายากครับ สี่พันเก้าร้อย ไม่แพงครับ ขนาดย้อนยุค ออกยุคหลังไม่ทันพ่อกวยท่าน บรรดาลูกศิษย์ก็ยังเล่นกันหลายพันก็มีครับวัตถุมงคลของของพ่อกวยครับเล่นกันหลายพัน นี่เป็นพระทันยุคของพ่อกวยครับทันยุคแล้วก็แท้ดูง่ายเก่าถึงยุคเนื้อแห้งครับ พระเก่าถึงยุคทันท่าน ไม่แพงครับสำหรับ แบ่งปันเรทนี้ไม่แพงครับ ย้อนยุคก็ยังเล่นกันสี่สาห้าพันหกพันเกือบหมื่นก็มีครับไม่ทันท่านนี่พระแท้ทันท่านครับ แบ่งปัน สี่พันเก้าร้อย ครับ เป็นเนื้อว่านยาครับ ด้านในสีดำด้านนอกสีเหลืองๆครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ เป็นพระเก่าเก็บของคุณตาผม สำหรับพระพ่อกวยก็มีแปลกๆแล้วครับ ที่ผมว่ามีมากมายหลายพิมพ์ครับ ใครที่ได้เห็นเจ็บพระพ่อกวยมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ทันยุคของท่านนั่นแหละครับลูกศิษย์สายตรงเก็บมา เยอะมากมายหลายพิมพ์ได้เห็นทุกพิมพ์ทุกเนื้อแล้วครับเขาถึงเรียกสายตรงครับ เอาองค์ต่อไปเลยครับ องค์ต่อไปก็เป็นพระศิวลีพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วเหมือนกันครับเป็นเนื้อเขียวครับองค์นี้เนื้อเขียวครับเป็นพิมพ์เดียวกัน แต่ด้านบนตรงปลายองค์พระก็จะบิ่นนิดหน่อยครับบิ่นนิดหน่อยองค์นี้เป็นเนื้อเขียวครับองค์นี้ เนื้อเขียวส่วนด้านหลังก็ปั๊มยันนะโมพุทธยะครับเป็นยันจมครับ องค์นี้เป็นยันจม มีมากมายหลายแบบพระพ่อกวยครับท่าน ก็มาพร้อมเลี่ยมเดิมอีกครับ ก็เป็นพิมพ์ที่ได้ได้พิมพ์เดียวกันกับที่ไม่มีย่ามแหละครับพิมพ์นี้ เป็นศิวลีองค์จ้อยไม่มีย่ามแล้วก็มากดลงในพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วห้าเหลี่ยมครับเป็นพิมพ์เดียวกัน ก็เป็นพิมพ์หายากครับแต่คนละสีกับองค์แรกครับคนละสี องค์นี้เป็นสีเขียวครับ สีแบบนี้ก็ก็ยังเหลือในใน พิพิธภัณฑ์ท่านนะครับ สีแบบนี้อยู่ในขวดโหลครับ ใครอยากดูก็ไปดูได้ครับที่พิพิธภัณฑ์ท่านครับ สีเขียวแบบนี้ท่านก็เก็บไว้ในโหลท่านจะมาผสมกับ ผงมวลสารที่ทำพระของท่านแหละครับ องค์นี้ก็มีบิ่นข้างบนนิดหน่อยครับ แต่ก็จัดอยู่ในพิมพ์ที่หายากครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นพระพ่อกวยครับปั๊มยันนโมพุทธยะครับ มีมากมายหลายแบบครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ สองพันเก้าร้อย ครับแบ่งปันกัน สองพันเก้าร้อย ครับก็เป็นพิมพ์หายากครับ ถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างมากครับ สนใจก็ทักมาช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างครับ แบ่งปันกันพระพ่อกวยแท้ทันยุคครับ เป็นพระเก่าเจ็บของคุณตาผม หมดครับทุกองค์ ยุคแรกๆลูกศิษย์ท่านยุคแรกๆที่เก็บมาครับเอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็น พระสมเด็จพิมพ์ พระเจ้าในวิหารครับ องค์นี้เขาบรรดาลูกศิษย์ท่านก็เรียกว่าพระพิมพ์พระเจ้าในวิหารครับองค์นี้ ซึ่งท่านก็ ถอดเอกลักษณ์ของพระเจ้าใหญ่ในวิหารของวัดท่านแหละครับมาเป็นเอกลักษณ์ ที่ในรูปถ่ายอะไรต่างๆที่ท่านถ่ายรูปบานใหญ่ของท่านก็เป็นพระเจ้าในวิหารองค์นี้แหละครับ แล้วก็ได้แกะเป็นพิมพ์พระจำลองออกมาเป็นเนื้อผงสีขาวครับองค์นี้ผงผสมผงน้ำมันครับสีขาวครับ สภาพสวยครับสวยพอใช้ได้ครับ มาพร้อมพิเศษด้านหลังอีกเหมือนเดิมครับองค์นี้มาพร้อมพิเศษด้านหลังเหมือนเดิมครับ ด้านหลังก็ได้จานลายมือของพ่อกวยท่านครับสำหรับด้านหลังองค์นี้ ส่วนมากที่คุณตาผมเขียนผ้าไว้พ่อกวยท่านก็จะมีสัญลักษณ์ของพ่อกวยไว้หมดเลยครับส่วนมาก ก็ถือว่าเป็นผ้าดูดูง่ายครับเป็นผ้าพ่อกวยแท้ดูง่ายทันยุคเนื้อแห้งเก่าจัดครับ ลายมือพ่อกวยสวยงามมากมากครับสำหรับลายมือพ่อกวยน้อยองค์ที่จะมีลายมือที่ผมว่าแหละครับน้อยองค์ที่จะมี สำหรับองค์นี้ก็จานสวยมากครับ ยันของท่านครับ น้อยองค์ที่จะมีครับใครได้ไปก็คุ้มค่าครับครับสำหรับพระเพจของผม มีจานลายมือลายยันของท่านปั๊มตาวัดอะไรต่างๆแล้วก็เป็นพิมพ์ที่แปลกหายาก แท้ดูง่ายทันท่านทุกองค์ครับ น้อยคนที่จะได้ที่จานยันจานจานลายมือท่านครับคุ้มค่าถ้าใครบูชาได้ไปก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาครับ พุทธคุณท่านก็โดดเด่นอยู่แล้วครอบคลุมอยู่แล้วครับสำหรับพระพ่อกวยท่าน สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ สามพันสามร้อย ครับ สามพันสามร้อย ครับ ไม่แพงครับสำหรับองค์ที่มีลายมือของพ่อกวยท่าน ขนาดไม่ทันพ่อกวยก็ยังแพงเลยครับหลายพันหลายเกือบหมื่นก็มีครับเป็นหมื่นก็มีได้ยิน นี่เป็นพระทันท่านหมดทุกองค์ครับ แบ่งปันกัน ใครมีวาสนาจะได้ครอบครองพระพ่อกวยต่อไปก็ทักมาครับเอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จข้างยางข้างยันครับ ฐานบัวครับเป็นสมเด็จข้างยันฐานบัวครับองค์นี้เนื้อขาวผงน้ำมันผสมผงน้ำมันสีขาวครับองค์นี้ เป็นสมเด็จนั่งฐานบัวครับ ด้านข้างมียัน ก็เป็นผ้าพ่อกวยเช่นเดิมครับแถทันยุคของท่านครับ สีขาว ด้านหลังก็มาพร้อมพิเศษเศษเหมือนเดิมครับองค์นี้เป็นยันคล้ายๆกับองค์ที่ผ่านมาครับยันเดียวกันลายมือพ่อกวยเหมือนกันครับ ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับบารมี ถึงแล้วครับแบบที่ว่ามีพระพ่อกวยได้จานลายมือเพ่งกระแสเจ็ดของท่านครับพุทธคุณ เหลือล้นแล้วครับ สำหรับพระพ่อกวยใครที่ได้ไปที่มีจานยันจานลายมือของท่าน ขึ้นคอองค์เดียวแขวนคอองค์เดียวก็คุ้มค่าแล้วครับพระพ่อกวยที่มีลายมือของท่าน เป็นพิมพ์แปลกหายากครับ น้อยองค์ผมบอกเลยน้อยองค์ที่จะมีจานลายมือของท่านครับ ผมก็แบ่งปันเบาๆ พอจับต้องกันได้ครับ ถ้าถูกกว่านี้ก็ลดคุณค่าลดบารมีลดศักดิ์ศรีท่านแหละครับก็สมน้ำสมเนื้อกันทั้งสองฝ่ายแหละครับ ก็แพงมากก็ไม่ไหวลูกศิษย์ลูกหาถ้าถูกมากก็ลดศักดิ์ศรีลดบารมีพ่อกวยท่านละ ด้านหลังก็จานคล้ายๆพระเจ้าในวิหารแหละครับยันคล้ายๆกันครับ สวยงามมากมากครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ สามพันสามร้อย ครับใครชอบพิมพ์ไหน แบบไหนก็ทักมาครับ ราคาแบ่งปันก็ ไม่หนีกันครับ สำหรับปิดท้ายรายการวันนี้ก็องค์สุดท้ายครับก็เป็นพระพุทธชินราชเนื้อดินครับ ก็เป็นพระพ่อกวยเช่นเดิมครับเป็นเนื้อดินครับองค์นี้ เนื้อดินออกแดงๆครับออกแดงๆ ด้านหลังก็พิเศษอีกอีกเหมือนเดิมครับด้านหลังสำหรับด้านหลังผ้าแทบทุกองค์ของผมที่คุณตาผมเจ็บส่วนมากด้านหลังจะพิเศษครับมีลายลักษณ์อักษรของพ่อกวยองค์นี้ก็ได้ปั๊มจานยันนโมพุทธยะครับของพ่อกวยซึ่งก็เป็นยันประจำตัวของท่านครับองค์นี้ แถมมีธงด้านบนครับก็เป็นธงที่หนุมานเชิญธงของท่านแหละครับ เพราะท่านจะชอบสัญลักษณ์ของพ่อกวยเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ครับ ใครได้ไปผมก็ว่าสุดยอดแล้วครับ ที่ได้ ทั้งพุทธคุณของพระสมเด็จของ พ่อกวย ลายมือของท่านคุ้มค่าในองค์เดียวครับ รับรองว่าคุ้มค่าครับไม่แพงครับ ไม่แพง เป็นพิมพ์หายากอีกพิมพ์หนึ่งครับ เยอะครับสำหรับพระพ่อกวย ท่านสร้างท่านทำไว้เยอะครับ ทุกเนื้อทุกสีทุกแบบแหละครับทุกเนื้อ แต่ละยุคท่านก็ทำไม่เหมือนกัน บางทีเราจะมัวไปเล่นหาแต่แบบพิมพ์นิยมที่เล่นหากันไปทิ้งพระแท้ท่านอันอื่นหมดนะ มันก็ก็ไม่ใช่หรอกครับบางที พิมพ์ที่ตัวเองไม่เคยเห็นก็ตีเจ๊ไป พระท่านมีมากมายหลายพิมพ์หลายอย่างครับ เราจะไปมัวนั่งนับขีดนับเส้นนับตุ่ม ไปวัดช่วงแขนช่วงขา กว้างยาวไม่เท่ากัน อีกหน่อยเราก็ได้นับเม็ดทรายท่านอีกมัน ไม่ไหวเม็ดกรวดเม็ดทรายอีก เราแค่ขอแค่ดูเนื้อครับดูเนื้อดูความเก่าความแห้งธรรมชาติอายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบปีไป บางทีพระพ่อกวยพิมพ์แปลกๆก็มีเยอะครับ ถ้าของเก๊มันก็ดูง่ายครับความธรรมชาติความแห้งความเก่าก็ไม่ไม่ถึงยุค บางทีก็เอาคราบสกปรกมาใส่แหละครับมันก็ไม่ไม่แห้งไม่ไม่ไม่เหมือนของแท้ที่อายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบปีแหละครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่สามพันสามครับพุทธคุณก็ ไม่หนีกันครับสำหรับพระพ่อกวยยิ่งถ้ามีจานลายมือจานสัญลักษณ์ของท่านไว้ด้านหลัง ได้องค์เดียวคุ้มค่าครับ ขึ้นคอโชว์คนสบายครับสำหรับพระพ่อกวยดูง่ายถ้ามีจานลายมือมีเอกลักษณ์ของท่านด้านหลังครับคุ้มค่าเลยครับ แบ่งปันไปที่สามพันสามครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปต่อไปครับแบ่งปันกันคลิปต่อไป ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ถ้าสนใจก็ทักมาช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างครับ ทักมาเลยครับ ใครบูชาก่อนแบ่งปันก่อนก็ได้ก่อนครับ สำหรับผ้าพ่อกวย ที่แท้ทันยุคครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับค่อย พบกันในคลิปหน้าต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับค่อยกดติดตามไว้ครับ ครับ